คุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริง มีคดีที่ ศาลตัดสินแล้วว่า คุณทักษิณทุจริตนะครับ แล้วก็หนีไปต่างประเทศ 16-17 ปีกลับมา ไม่ต้องติดคุกเลยสักวันเดียว คุณทักษิณเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ยิ่งคุณทักษิณมาอยู่ตรงนี้ คุณเศรษฐา จะเป็นดาวที่ไร้แสงครับ ผมคิดว่าประชาชนทั่วไปคงรู้นะฮะ ถ้าจิตใจ เป็นธรรมและเป็นกลางจริงๆเนี่ย ผมดูแล้วประชาชนทั่วไปก็รู้ว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงนะฮะ ย้ำว่าไม่ได้ป่วยจริง แต่การที่เราจะไปปรักปรำเนี่ย ตรงนั้น กฎหมายบ้านเมืองนะครับ ก็บอกแล้วว่าคุณทักษิณมา ตามกฎหมายทุกอย่าง ถูกกฎหมายทุกอย่าง แต่นั่นหมายถึงว่า เดี๋ยวผมจะประชุมกรรมาธิการการเมืองตรงนี้อยู่เนี่ย คนที่อ้างว่า มา ถูกกฎหมายทุกอย่าง จะต้องถูกตรวจสอบ แต่ที่ ชัดๆอยู่แล้วก็คือกรมราชทัณฑ์ นะครับ รัฐมนตรียุติธรรมนะครับ จะต้องถูกตรวจสอบ อย่าง ถึงที่สุด ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นการติดตามของ ประชาชนนะครับว่า ในกรณีอย่างนี้ ถ้าการทำผิดกฎหมายศาลตัดสินแล้วเนี่ยไม่ต้องจำคุกเลยแม้แต่วันเดียวเนี่ย ผมคิดว่า เป็นธรรมกับนักโทษ 200,000 กว่าคนที่อยู่ในเรือนจำหรือไม่นะฮะเขา บางครั้งเนี่ย เขาไม่มีจะกินนะครับ เขาไป ลักนมกระป๋องหนึ่งในห้าง เขายังต้องถูกจำคุก แต่นี่คุณทักษิณมีคดีนะฮะ มีคดีที่ ศาลตัดสินแล้วว่า คุณทักษิณทุจริตนะครับ แล้วก็หนีไปต่างประเทศ 16-17 ปี ตรงนี้ กลับมา ไม่ต้องติดคุกเลยสักวันเดียว ตรงนี้ผมก็ถามประชาชนหน่อยสิครับว่า กรณีคุณทักษิณเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกจริงไหมนะครับ แล้วผมเรียนว่า ถ้าหากว่า คุณทักษิณ ยังทำตัว อยู่เหนือกฎหมายตรงนี้ ผมเป็นห่วงบ้านเมืองนะครับว่าความขัดแย้ง ความรุนแรงของ พี่น้องประชาชนเนี่ย จะมากมายแค่ไหน อันนี้ เราเป็นห่วงจริงๆครับ แต่เราเห็นแล้วว่าการกระทบกระทั่งกันเริ่มแล้วนะฮะเริ่มแล้วเริ่มมีการกระทบกระทั่งกัน ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า กล่าวหาได้เลยว่าคุณทักษิณนั้นเป็นตัว ปัญหาที่สร้างความแตกแยกให้กับคนไทยทั้งประเทศ คือเมื่อเช้าเนี่ยผมยังคุยกับ คณะอยู่นะครับว่าคุณทักษิณ เป็นประเด็นที่จะต้องอภิปรายแน่นอนแต่ว่าการอภิปรายนั้น เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของกฎหมายการละเมิดการหมิ่นประมาทนะครับแต่ตรงนั้นคิดว่าถ้าเรามาทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว เราคงไม่ได้กังวลตรงนั้นนะฮะเพราะถ้า คนทำผิดนะครับโดยเฉพาะละเมิดกฎหมายแล้วถ้าเราไม่พูดถึงเลย เราไม่ควรที่จะมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้ครับ ประเทศไทยขาดคนดีแล้วเหรอครับ ประเทศไทยถ้าไม่มีคุณทักษิณอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา เห็นด้วยว่า คนไทยนะครับ ที่ไม่ใช่คุณทักษิณเนี่ย ต้องมาช่วยกันดูแลนะครับบ้านเมือง นะครับมาแก้ปัญหาของประเทศแต่ถ้าเอานักโทษซึ่งหนีคดีไป10 กว่าปีกลับมาไม่ต้องติดคุกเลยสัก วันเดียวนะครับมาบริหารประเทศเนี่ยผมยังมองไม่ออกว่า ต่างประเทศหรือว่า ประเทศไทย จะเดินไปสู่จุดไหน เราไม่สามารถที่ไป ละเมิดความคิดความรักของคนได้นะครับโดยเฉพาะการเมืองเนี่ย ผมเรียนเลยว่าไม่มีมิตรแท้ และศัตรูถาวรดังนั้นใครจะไปไหว้ใครใครจะไปกราบใคร ผมคิดว่าเป็นสิทธิ์นะครับแต่สำหรับสว.กิตติศักดิ์เนี่ยจะไหว้ แต่คนดีนะครับมีคุณธรรม เท่านั้น ผมว่ามากกว่าด้วยนะ อุ๊งอิ๊งอีกล่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นเรื่อง มหัศจรรย์นะสำหรับประเทศไทยและผมคิด ว่า ทุกอย่าง สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะครับใครทำผิดคนอื่นไม่รู้ สวรรค์รู้ครับจริงๆตั้งแต่แรกนะ ผมไม่ได้ให้ราคาคุณ เศรษฐาอยู่แล้วเพราะว่า ท่านมาก็ทราบอยู่แล้วว่า จะเป็นส้มหล่นหรือสามล้อถูกหวยอะไรก็ตามนะดังนั้นเมื่อมาอยู่ตรงนี้ยิ่งคุณทักษิณมาอยู่ตรงนี้คุณเศรษฐา จะเป็นดาวที่ไร้แสงครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ